บรรยากาศก็แค่นี้ค่ะ ก็สามารถถอดแมสได้นะคะเพราะว่า ไม่มีคนเลยค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่คือหาด ทรายบางแสน หรือว่าที่นี่คือหาดวอนนั่นเองจ้า เรามาเที่ยวกันเพราะว่า เราอยากมาเราเก็บของเรามา แต่ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคนก็เลยไม่ค่อยมี
ใช่
แล้วก็ถอดแมสได้แป๊บๆนะไม่ต้องดราม่าเดี๋ยวเราจะใส่แมสแล้วนะคะ
โอเครีวิวร้านหาดวอนทักสามสี่ที่หน่อย
หาดวอนนะคะ ถ้ามาแล้วต้องกินนะคะ มาแล้วต้องเข้าไปก็คือหมูปลาร้าผับค่ะ อันนี้ ยอดนิยมเลยนะคะ เพราะว่าหมูของเขาเนี่ยมีความอร่อยมากนะคะ
ร้านที่สองจะเป็นร้านส้มตำนะคะ
ร้านที่สอง
แต่เสียดายวันนั้นร้านปิดอะทุกคนก็เลยไม่มีรูปภาพมาฝากนะคะเอาไว้ครั้งต่อไปเนาะ
เอ่อก็จะเป็นร้านส้มตำที่ ร้านปลาร้า แล้วก็ร้านต่อไปร้านที่สามนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้แต่สำหรับเรานะคะแล้วก็ชอบมานั่งร้านนม เค้กนะคะเมื่อกี้เราพูดไปมามันชื่อว่าร้าน
อ่าร้านป้ายสีฟ้าฟ้าเมาเทน
ทุกคนทุกคนในคลิปพูดผิดนะ ร้านนี้เขามีชื่อว่า Milk Mountain Cafe นะคะ
อาหาร ก็รสชาติดีนะคะ แล้วก็ ติดกับบรรยากาศที่แบบโอ้โห โรแมนติกใช้ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกนะคะก็เลยไม่มีโอกาสนั่งบนดาดฟ้านะคะส่วนร้านอื่นๆก็ลองมากันละกันค่ะ
ขออีกสักร้านได้ไหมบาร์บีคิวอ่ะ
อ๋อบาร์บีคิว บาร์บีคิวเอ่อ
มีอยู่ยี่สิบกว่าร้านอยู่หาดวอนอ่ะร้านไหนอร่อย
ใช่แต่แต่ร้านที่อร่อยที่สุดจะเป็น ป้าคนหนึ่งกับลุงเนาะเขาขาย
อืม
จะอยู่ท้ายๆหาดวอนไป
อยู่แถวร้านฟรีไทม์
อ๋อเหรอเอออยู่แถวๆร้านซีทามก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมทุกวันนะคะ
ใช่ใช่ เออ
ได้จ้าทุกคน
ปิดคลิปหน่อย
ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะพบกันใหม่รีวิวครั้งไหนครั้งต่อต่อไปที่ไหนไม่รู้ แล้วบริการนะคะจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะเรามาติดตามกันนะคะ
ฝากบรรยากาศหาดวอนในค่ำคืนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวชมนะคะ หรือว่ามาหาของกินอร่อยๆในค่ำคืนที่หาดวอนของบางแสนก็สามารถมาได้เลยนะคะ เพราะว่านอกจากที่เรารีวิวแล้วยังมีอะไรที่อร่อยๆอีกมากมายเลยจ้า ติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย